ซีรีส์บ้านเล็กในป่าใหญ่ เล่มที่เจ็ด เมืองเล็กในทุ่งกว้าง บทที่สาม แมวที่ต้องเลี้ยง ขณะนี้ ใบข้าวโพดสีเขียวอมเหลืองเริ่มงอกแล้ว แลดูเหมือนชายริบบิ้นที่สะบัดพลิ้วเหนือร่องดินที่ไถไว้ เย็นวันหนึ่ง พ่อเดินข้ามทุ่งไปดูข้าวโพด แล้วกลับมาด้วยความเหนื่อยล้าระคนฉุนเฉียว พ่อต้องปลูกข้าวโพดใหม่กว่าครึ่งทุ่งแน่ พ่อกล่าว อ้าว ทำไมล่ะคะพ่อ ลอร่าถาม ตัวโกเฟอร์น่ะสิ พ่อว่า นี่ล่ะ สิ่งที่เราจะได้รับจากการปลูกข้าวโพดชุดแรกในที่แถบนี้ เกรซกำลังกอดขาพ่อ เขาจึงอุ้มเธอขึ้นมาและแนบเคราไปจั๊กจี้ที่แก้มลูกสาวตัวน้อย เพื่อให้เธอหัวเราะ เด็กหญิงจำบทกลอนตอนปลูกถั่วได้ และนั่งคุกเข่าท่องมันอย่างภาคภูมิใจ หนึ่งเมล็ดให้นก หนึ่งเมล็ดให้กา แล้วอีกสองเมล็ดให้มันงอกขึ้นมา คนที่แต่งกลอนนี้ เป็นคนฝั่งตะวันออก พ่อบอกเกรซ แต่ในที่แถบนี้เราจะแต่งกลอนของเราเองขึ้นมาใหม่ อย่างนี้เป็นยังไงเกรซ หนึ่งเมล็ดให้โกเฟอร์ สองเมล็ดให้โกเฟอร์ สามเมล็ดให้โกเฟอร์ สี่ไม่มีเหลือแล้วนะเออ โธ่ชาร์ล แม่ถวงพลางหัวเราะ แม่ไม่คิดว่าการเล่นคำของพ่อเป็นเรื่องตลก แต่ก็อดหัวเราะไม่ได้กับท่าทางคึกคะนองที่พ่อทำใส่แม่ เวลาพ่อคิดคำแผลงๆขึ้นมา พ่อปลูกเมล็ดข้าวโพดได้ไม่มากนัก เจ้าโกเฟอร์ลายทางก็มาพบเข้าอีก พวกมันวิ่งพล่านไปทั่วทั้งทุ่ง จากนั้นก็หยุดแล้วใช้อุ้งตีนเล็กๆขุดลงไปในดินที่ร่วนซุย น่าแปลกที่พวกมันรู้ว่าเมล็ดข้าวโพดถูกฝังไว้ที่ไหนบ้าง น่าทึ่งมากที่โกเฟอร์ตัวน้อยเหล่านี้วิ่งพล่านไปทั่ว แล้วก็ขุดหาเมล็ดข้าวโพด พอเจอก็นั่งตัวตรงและแทะเมล็ดข้าวโพดแต่ละเมล็ดที่ถือไว้ด้วยอุ้งตีน พวกมันแทะกินเมล็ดข้าวโพดไปแล้วกว่าครึ่งทุ่ง พวกมันคือศัตรูพืช พ่อว่า ฉันอยากมีแมวสักตัวเหมือนที่เราเคยมีเจ้าแบล็กซูซาน จะได้ช่วยจับพวกมันเสียบ้าง ฉันก็อยากมีแมวอยู่ในบ้านเหมือนกัน แม่เห็นด้วย ฉันว่าในบ้านมีหนูชุกชุมขึ้นเรื่อยๆ ฉันวางอาหารไว้ในตู้ โดยไม่ปิดให้มิดชิดไม่ได้เลยชาร์ล แถวนี้พอจะมีแมวบ้างไหม เท่าที่ฉันรู้ แถบนี้ไม่มีแมวเลยสักตัว พ่อตอบ เจ้าของร้านค้าในเมืองก็บ่นเหมือนกัน วิลมาร์ทพูดเรื่องการส่งแมวมาจากฝั่งตะวันออกด้วยนะ ในคืนนั้น ลอร่าต้องสะดุ้งตื่นทั้งๆที่กำลังหลับสนิท ตรงฉากกั้นระหว่างห้องนอน เธอได้ยินเสียงหอบฮึดฮัด เสียงของชิ้นเล็กๆตกดังปุ และเสียงกระแทก เธอได้ยินแม่พูดว่า ชาร์ล นั่นเสียงอะไรน่ะ ฉันฝัน พ่อพูดเสียงค่อยๆ ฝันว่าช่างตัดผมกำลังตัดผมของฉัน แม่จึงพูดเสียงค่อยด้วย เพราะตอนนี้เป็นเวลากลางดึก และทุกคนในบ้านกำลังหลับ มันก็แค่ความฝัน นอนลงเถอะ แล้วแบ่งผ้าห่มคืนมาให้ฉันด้วย ฉันได้ยินเสียงกรรไกรตัดผมของช่างดังกริกกริก พ่อพูด นอนลง แล้วหลับเสียเถอะ แม่หาว ผมของฉันถูกตัดไปจริงๆนะ พ่อกล่าว ฉันไม่เคยรู้เลยว่าเธอจะหัวเสียกับเรื่องในความฝันได้ แม่หาวอีก นอนลงและพลิกตัวสลับข้าง แล้วเธอจะไม่ฝันต่อ แคโรไลน์ ผมของฉันถูกตัดไปจริงๆ พ่อกล่าวย้ำ หมายความว่ายังไงน่ะ แม่ถาม ชักจะเริ่มตื่นแล้ว ฉันก็กำลังบอกเธออยู่นี่ไง พ่อพูด ตอนที่ยังหลับอยู่ ฉันยกมือขึ้นคลำหัว เอ้า เธอลองคลำหัวฉันดูสิ ชาร์ล ผมของเธอถูกตัดไปจริงๆด้วย แม่อุทาน ลอร่าได้ยินแม่ลุกขึ้นนั่งบนเตียง ฉันรู้สึกได้ มันแปลกๆ อยู่แถวๆนี้ ใช่ใช่ ตรงนั้นแหละ พ่อพูด ฉันยกมือขึ้นแล้ว แม่ขัดจังหวะ แหว่งไปตั้งฝ่ามือแน่ เตียนเลยเนี่ย ฉันยกมือขึ้นแล้ว พ่อพูด แล้วฉันก็จับได้อะไรบางอย่าง อะไรที่ว่าน่ะมันคืออะไร แม่ถาม ฉันว่า พ่อพูด คงจะเป็นหนูละมั้ง มันอยู่ที่ไหน แม่ร้องลั่น ไม่รู้เหมือนกัน ฉันเขวี้ยงมันทิ้งสุดแรงเลย พ่อกล่าว ตายจริง แม่พูดอย่างอ่อนแรง ต้องเป็นหนูแน่ๆ มันคงแทะผมเธอไปเพื่อเอาไปสร้างรังอ่ะ อีกครู่หนึ่งพ่อก็พูดว่า แคโรไลน์ ฉันสาบานอย่าเชียวนะชาร์ล แม่พึมพำ ฉันอยากสาบานจริงๆ ว่าฉันคงทำไม่ได้ที่จะยอมอดหลับอดนอนทั้งคืน เพื่อคอยเฝ้าไม่ให้หนูมาแทะผมของฉัน ถ้ามีแมวสักตัวก็คงจะดี แม่พูดอย่างหมดหนทาง แน่นอนว่าในตอนเช้า หนูตัวหนึ่งก็นอนตายอยู่ข้างกำแพงห้องนอน ตรงที่พ่อเขวี้ยงมันไปเมื่อคืนนี้ พ่อมานั่งกินอาหารเช้า โดยมีรอยแหว่งจนแทบเตียนที่ท้ายทอย เพราะถูกหนูเจ้ากรรมตัวนั้นมาแทะผมของพ่อไป อันที่จริง ถ้าเป็นวันอื่น พ่อคงไม่ใส่ใจมันมากนัก แต่วันนี้พ่อต้องไปประชุมร่วมกับคณะกรรมการการปกครองส่วนท้องถิ่น และไม่มีเวลาพอให้ผมงอกทัน พื้นที่แถบนี้พัฒนาเป็นเมืองใหม่อย่างรวดเร็ว จนมีการตั้งเขตปกครองท้องถิ่นขึ้นมา พ่อต้องไปช่วยเขาในฐานะผู้ตั้งถิ่นฐานรายแรกๆ และไม่อาจหลบเลี่ยงหน้าที่ได้ การประชุมจะจัดขึ้นณที่ดินจับจองของครอบครัวไวทิง ซึ่งอยู่ห่างจากเมืองไปทางตะวันออกเฉียงเหนือสี่ไมล์ แน่นอนว่า มิสซิสไวทิงต้องอยู่ที่นั่นด้วย และพ่อจะสวมหมวกเอาไว้ตลอดเวลาไม่ได้ ไม่เป็นไรหรอก แม่ปลอบใจพ่อ บอกพวกเขาไปตามตรงว่าเกิดอะไรขึ้น พวกเขาก็น่าจะโดนหนูรบกวนด้วยเหมือนกันนั่นแหละ เดี๋ยวจะได้มีเรื่องเร่งด่วนกว่าให้พูดถึงไป พ่อกล่าว เอาอย่างนี้แล้วกัน ปล่อยให้พวกเขาคิดกันไปว่า ภรรยาของฉันตัดผมให้แบบนี้ ชาร์ล อย่าเชียวนะ แม่ร้อง ก่อนที่เธอจะรู้ตัวว่าโดนพ่อแกล้ง ตอนที่พ่อขับเกวียนออกไปเช้าวันนั้น พ่อบอกแม่ว่าไม่ต้องรอพ่อกลับมากินมื้อกลางวัน เพราะพ่อต้องเดินทางไปกลับร่วมสิบไมล์ แถมยังต้องใช้เวลาในการประชุมอีก กว่าพ่อจะขับเกวียนไปจอดที่คอกม้า ก็ได้เวลาอาหารเย็นแล้ว พ่อปลดม้าและรีบเข้ามาในบ้านอย่างรวดเร็ว จนสวนทางกับแครี่และเกรซที่กำลังวิ่งออกไป เด็กๆ แคโรไลน์ พ่อร้องเรียก ทายสิว่าพ่อได้อะไรมาฝาก มือของพ่ออยู่ในกระเป๋า และดวงตาก็เปล่งประกาย ลูกกวาด แครี่กับเกรซตอบพร้อมกัน ดียิ่งกว่านั้นอีก พ่อว่า จดหมายหรือ แม่ถาม หนังสือพิมพ์ แมรี่เดา อาจจะเป็น The Advance ลอร่ากำลังมองกระเป๋าของพ่อ เธอมั่นใจว่ามีบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่ในนั้น และมันไม่ใช่มือของพ่อแน่ๆ ให้แมรี่ดูเป็นคนแรก พ่อบอกคนอื่นๆ แล้วก็เอามือออกจากกระเป๋า บนฝ่ามือพ่อมีลูกแมวตัวน้อยๆ สีออกเทาขาวตัวหนึ่งนอนขดอยู่ พ่อวางมันบนมือของแมรี่อย่างระมัดระวัง แมรี่ลูบขนนุ่มของมันด้วยปลายนิ้ว เธอแตะหู จมูกเล็กๆ และอุ้งเท้าจิ๋วของมันเบาๆ ลูกแมว เธอพูดอย่างประหลาดใจ ช่างเป็นลูกแมวตัวเล็กกระจ้อยร่อยจริงๆ ตาของมันยังไม่เปิดเลย ลอร่าบอกเธอ ขนอ่อนนุ่มของมันเป็นสีฟ้าอมเทาเหมือนสีควันบุหรี่ ส่วนตรงหน้า ตรงอก อุ้งเท้า และปลายหางเป็นสีขาว กรงเล็บสีขาวของมันเล็กจิ๋วที่สุดเลย มันเล็กเกินกว่าที่จะถูกแยกจากแม่ของมัน พ่อว่า แต่ฉันต้องรับมันมาตอนที่มีโอกาส ก่อนที่จะมีใครเอาไป ไวทิงให้คนส่งแมวมาให้จากฝั่งตะวันออก แล้วมันก็จะมีลูกออกมาห้าตัว แล้ววันนี้พวกเขาก็ขายไปละสี่ตัวในราคาตัวละห้าสิบเซนต์ พ่อคงไม่ได้จ่ายไปห้าสิบเซนต์เพื่อลูกแมวตัวนี้หรอกนะคะ ลอร่าถามดวงตาเบิกกว้าง จ่ายสิ พ่อตอบ แม่จึงพูดอย่างรวดเร็ว ฉันไม่โทษคุณหรอกชาร์ล มีแมวมาอยู่ในบ้านอย่างนี้ต้องคุ้มค่าแน่ เราจะเลี้ยงลูกแมวน้อยตัวนี้รอดไหมคะแม่ แมรี่ถามด้วยความกังวล อ๋อ ต้องรอดสิจ๊ะ แม่ให้ความมั่นใจกับพวกเธอ เราแค่ต้องให้อาหารมันบ่อยๆ ล้างตามันอย่างระมัดระวัง และคอยดูแลให้มันอบอุ่น ลอร่า ลูกไปหา หากล่องเล็กๆมาแล้วเอาเลือกเศษผ้าที่นุ่มๆ และอบอุ่นที่สุดจากถุงเศษผ้ามาด้วยนะ ลอร่าทำรังนุ่มๆที่อบอุ่นให้ลูกแมวในกล่องกระดาษแข็ง ส่วนแม่อุ่นนมให้มัน ทุกคนเฝ้าดูขณะที่แม่อุ้มลูกแมวไว้ในมือ และป้อนนมทีละหยดจากช้อนชา อุ้งเท้ากระจ้อยร่อยของลูกแมวคว้าช้อนเอาไว้ แล้วปากสีชมพูของมันก็พยายามดูดนมอุ่นๆทีละหยด แม้ว่านมบางส่วนจะไหลไปตามคางก็ตาม จากนั้นพวกเขาก็เอาลูกแมวน้อยไปไว้ในรังของมัน และมันก็นอนอย่างอุ่นสบายในมือที่อบอุ่นของแมรี่ มันมีเก้าชีวิตเหมือนแมวตัวอื่นๆ และมันต้องอยู่รอดแน่นอน แม่กล่าว คอยดูสิ
ฟังจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ